บอกเลยว่าในแมปนี้เป็นแมพกระโดดที่แปลกมาก อะไรเนี่ยทุกคนคิดดูสิแปลกไม่แปลกทุกคนดูทุกคนดูนั่นเขาทำอะไรกันเฮ้ย <laughs> อย่างที่บอกนะว่าในแมพกระโดดนี้เป็นแมพกระโดดที่แปลกมาก เพราะว่าอ้าวโดนตบซะแล้วเพราะว่าในแมพกระโดดนี้มีชื่อว่า Break Bones Tower Break Bone Tower หรือที่แปลว่าแมพกระโดดหอคอยทำลายกระดูกนั่นเองถ้าเกิดใครเคยเล่นเกม Roblox เนี่ยมันก็จะมีแมพเกี่ยวกับกระดูกหักแต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมาอยู่ในรูปแบบของแมพกระโดด tower ก็จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยมีท่าทางแปลกๆนะคือเหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นชิ้นส่วนกระดูกอะทุกคนนะนี่แล้วคราวนี้เนี่ยเราสามารถใช้เงินซื้ออย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหัวทุกคนนะก็ต้องจ่ายประมาณ400เหรียญแล้วก็จะมีในส่วนของอะไรเนี่ยน่าจะเป็น มันเป็นยังไงในกับแมพนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โห ใจเย็นเด้อเพื่อนเพื่อนไม่ไปเล่นหรือไงแหละเพื่อนไม่ไปทำกระดูกหักหรือไงรู้สึกว่านายเสื้อเขียวเนี่ยกลัวแล้วนายเสื้อเขียวเนี่ยกลัวแล้วไปเลยไปเลยอ้าวไปไหนล่ะอ้าว <laughs> โดนตบทีเดียวคือแบบกระดูกหักเลยเหรอแค่เราไปเดินเหยียบเนี่ยเราก็อ๋อเป็นการอัปเกรดทุกคนเข้าใจแล้วเนี่ยแหละเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไปเหยียบตรงเนี้ยมันก็จะเป็นการอัปเกรดนั่นเองทุกคนนะเนี่ยยิ่งเราอัปเกรดเนี่ยจะยิ่งทำให้เหมือนกับว่ากระดูกเราเนี่ยหักเยอะยิ่งขึ้นเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรายิ่งอัปเกรดเนี่ยจะทำให้เหมือนกับว่ากระดูกเราเนี่ยหักเยอะยิ่งขึ้นถ้าเกิดกระดูกเรายิ่งหักเนี่ยก็จะยิ่งแบบได้เงินมาวิธีการที่ทำให้เรากระดูกหักนั้นแน่นอนเราเนี่ยก็ต้องแบบว่าขึ้นไปด้านบนทุกคนนะมาทำการกระโดดกันเริ่มเลยนี่เลยจะบอกว่าถ้าเกิดเราขึ้นไปสูงเนี่ยคิดว่าน่าจะยิ่งได้เงินเยอะนะคิดว่านะเดี๋ยวลองกระโดดแค่ตรงนี้ให้กับทุกคนได้ดูแล้วกันนะแบบว่าไม่ต้องขึ้นไปสูงมากทุกคนดูปึ๊บนี่เลยก็จะเป็นแบบนี้นะก็เหมือนกับว่าเป็นการแบบกระดูกหักนั่นเองแต่ดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องขึ้นไปที่สูงๆนะแล้วเราค่อยแบบกระโดดลงมาโอเคมาเดี๋ยวเราก็ทำการกระโดดขึ้นไปกันตอนนี้นะเราก็กระโดดขึ้นมาตรงชั้นสีเขียวแล้วทุกคนนะก็ทำการกระโดดไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะยังไม่ร่วงลงไปโอเคแล้วก็ทำการกระโดดมาตรงนี้อุ๊ยข้างหน้าเราคืออะไรอะ่ะเดี๋ยวนะข้างหน้าคืออะไรเนี่ยขอไปดูก่อนแล้วกันนะเหมือนกับว่าด้านหน้านั้นมันมีอะไรให้เราก็ไม่รู้คือจะบอกว่าตรงนี้สวยมากเลยเป็นสายรุ้งเลยทุกคนนะเฮ้ยด้านหน้านั้นคืออะไรอะ่ะเหมือนกับว่าเป็นเงินเหรอเอ้ยใช่ทุกคนเงินอุ้ยได้เงินด้วยแล้วไงอ้าวเดี๋ยวนะเราต้องรออีกประมาณ6นาทีอะต้องรออีก6นาทีอะเราเนี่ยถึงจะได้เงินนะทุกคนนะให้ทุกคนได้ดูนะว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมีเงินอยู่ 1,020 เหรียญแต่ว่าถ้าเกิดเราได้ทำการกระโดดลงมาเนี่ยจนกระดูกหักเนี่ยเราเนี่ยจะได้เงินเพิ่มเท่าไหร่นะร่วงตรงไหนก็ตรงนั้นแหละแต่ว่าจะพยายามกระโดดขึ้นไปให้แบบสูงที่สุดนะทุกคนนะซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ร่วงนะปึ๊บนี่เลยถามว่าตอนนี้ขึ้นมาสูงไหมก็วู้ค่อนข้างสูงอยู่นะ ถ้าเกิดเราแบบว่า <laughs> กระดูกหักแล้วก็ร่วงลง อุ้ยทุกคนเมื่อกี้เหมือนกับว่ามันขึ้นมาว่ากระดูกหักเท่าไหร่แล้วก็ได้เงินมาเท่าไหร่นี่เห็นไหมทุกคนตอนแรกเรามีเงิน 1,020 แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเงินเพิ่มมาเป็น 3,000 กว่าแล้วก็อย่างที่บอกนะว่ายิ่งเราแบบกระโดดขึ้นไปสูงเท่าไหร่เนี่ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้เมื่อกี้เราโดนตบเมื่อกี้เรา <laughs> โอ้ชีวิตโอ้เงินขึ้นมาเป็น 8,000 เลยทีเดียวนะตอนนี้ก็ตอนนี้มีเงิน 8,000 ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะมาแบบว่าทำการอัปเกรดกันทุกคนยิ่งเราอัปเกรดเนี่ยเราเนี่ยจะยิ่งได้เงินเยอะโอเคปึ๊บนี่เลยโอ้จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของกะโหลกเนี่ยระดับ3ทุกคนนะเห็นไหมโอเคต่อไปก็จะเป็นซี่โครงต่อไปก็จะเป็นช่วงแขนแล้วก็จะเป็นช่วงขาเฮ้ยจะบอกว่าเงินก็ยังเหลือนะโอเคเอาไปเอาไปหุ้ยโอ้แป๊บเดียวเงินหมดเลยทุกคนโอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมาตรงชั้นสีชมพูทุกคนนะกำลังจะถึงชั้นสีเขียวนั่นเลยมาดูกันลองมองลงไปด้านล่างโอ้โหบอกเลยว่าสูงมากมั่นใจว่าถ้าเกิดเนี่ยเราล่วงตรงนี้เนี่ยยังไงเราก็ได้เงินเยอะแน่นอนเพราะว่ามันสูงมากทุกคนนะแต่ว่าใกล้ถึงเส้นชัยยังใกล้เลยทุกคนนะจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันจะใกล้ถึงตรงแบบว่าด้านบนสุดแล้วอย่าเพิ่งแบบว่าล่วงนะยังไม่อยากกระดูกหักตอนนี้ นี่เลยก็ว้าเกือบนี่แหละก็ทำการกระโดดไปเรื่อยทุกคนนะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคถึงด้านบนสุดยังเฮ้ยตอนนี้เหมือนกับว่าถึงด้านบนสุดแล้ววู้พอเรามาถึงด้านบนสุดเนี่ยมันก็จะมีลูกศรชี้ตรงพื้นแบบนี้แล้วมันก็ชี้มาตรงนี้ทุกคนนะเหมือนกับว่าตรงด้านบนสุดเนี่ยไม่มีของรางวัลนะไม่มีอะไรเลยแต่ว่าสิ่งที่เราเจอนั่นคือ springboard มันมี springboard อยู่ด้านบนนี้แล้วมันก็เขียนว่าจัมหรือว่ากระโดดนั่นเองโอเคมางั้นเราก็มาดูกันทุกคนนะว่าเราเนี่ยจะได้กี่เหรียญถ้าเกิดเรามาทำการกระโดดด้านบนนี้โอเคแบบโอ้ โอ้ my god อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยเอ้าไม่ล่วงล่ะล่วงลงไปอีกล่วงลงไปอีกเออนั่นแหละโอ้โอ้โอเค ได้มากี่บาทโอ้ยทุกคนตอนนี้เงินขึ้นมาเป็น 30,000 กว่าแล้วก็มาทำการอัปเกรดต่อนี่เลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสูงสุดที่ระดับไหนนะอ่ะจัดไปทุกส่วนบอกเลยว่าอัปเกรดทุกชิ้นส่วนเราเน้นเป็นกะโหลกแล้วกันนะนี่ไงโอเคจัดไปอ่ะเงินไม่พอแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกะโหลกเนี่ยอยู่ระดับ8ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเกิดเรายิ่งอัปเกรดเนี่ยเวลาเราล่วงลงมาเนี่ยเราจะยิ่งได้เงินเยอะก่อนที่เราจะกระโดดขึ้นไปด้านบนอีกรอบนึงเนี่ยเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนดีกว่าทุกคนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันมีให้เราไปเอาอะไรก็ไม่รู้อะถึงแม้ว่าพี่นิวจะมีพรมแต่ว่าเดี๋ยวเรากระโดดไปเองดีกว่านะเพราะว่าเราไม่อยากใช้พรมไงเราอยากลองกระโดดไปเองได้เป็นดาบอ๋อถึงว่าบางคนเนี่ยเอาดาบมาจากไหนมันมีตรงนี้ด้วยซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่ได้แวะนะเดี๋ยวเราลองมาแวะตรงนี้กันซึ่งตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นสนามเด็กเล่นมันมีอะไรหรือเปล่าตรงเอ้ยเฮ้ยมันเล่นได้จริง <laughs> เป็นสนามเด็กเล่นบน tower ที่เล่นได้จริงนะนี่ไงสามารถแบบว่าเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็มีแบบว่าสไลเดอร์สไลเดอร์โอ้ยมันเล่นได้จริงเออของแท้บอกเลยว่าของแท้ เนี่ยดูเหมือนกับว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันทำเหมือนกับว่าเอาไว้ให้เรากระโดดเลยนะเดี๋ยวลองกระโดดจากมุมนี้ดูนะทุกคนนะไป let's go ว้าวโอ้โห โหเท่าไหร่อุ้ยเดี๋ยวนะเงินขึ้นมาเป็น 13,000โอ้โหโดนตบซ้ำอีก โอ้ลงมาแล้วโดนเพื่อนตบซ้ำอีกแล้วคราวนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนอีกรอบหนึ่งนะมาเดี๋ยวเราจะมาทำการกระโดดกันต่อทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ประมาณ 23,000 มีเงินอยู่แค่ 23,000 แต่แกแอบโอ้ยโอ้โหยังไม่ทันเด้งเลยเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยตกแล้วตกหอคอยเอาทำไงทีนี้จะบอกว่าถ้าเกิดเรากระเด้งตกหอคอยคือยังไงอุ้ยตุยเลยบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดเรากระเด้งแล้วก็ตกหอคอยเนี่ยกระดูกเราไม่หักนะทุกคนนะแต่เราตุยเลยแถมแบบว่าเงินก็ไม่ได้ด้วยเหมือนกับว่าตอนนี้เริ่มมีคนขึ้นมาแล้วมาทุกคนมาทำการกระโดดกัน ปึ๊บเอาเลยเอาให้แบบว่าลงไปข้างล่างทีเดียวเฮ้ยโหโดนสิ่งกีดขวางยังได้อยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยว โอ้ได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยโอ้ได้ตังค์มา130,000ได้ตังค์มาเยอะขนาดนี้นี่อัปเกรดไปเลยอัปเกรดไปเลยอัปเกรดให้หมดเลยแต่จะบอกว่าการอัปเกรดแต่ละขั้นเนี่ยใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเรามีเงิน130,000ใช่ไหมทุกคนนะปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยเหลือเงินแค่2,000โอ้บอกเลยว่าใช้เงินอัปเกรดเยอะมากแล้วก็ใช้เพลินเลยคือไม่รู้ว่าตอนนี้เราบั๊กหรือว่าอะไรนะทุกคนนะนี่ดูดิ <laughs> ทำไมเราถึงนั่งลอยตัวแบบนี้ก็ไม่รู้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันบั๊กหรือเปล่าดูเหมือนกับว่านายเสื้อเขียวคนนี้นะทุกคนนะเนี่ยตั้งแต่เราเข้ามาเล่นตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะคือนายคนนี้เนี่ยคือแบบว่าคอยตามละลานเราอุ้ยตบล่วงเลย <laughs> คอยตามแกล้งเราตั้งแต่ต้นคลิปเลยนี่เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวเขาจะกลับมาเอาคืนเอาคืนบ้างนั่นไงนั่นไง <laughs> บอกแล้วว่านายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าแค้นนี้ต้องชำระเอาดิก็นี่แหละนี่ไงโอ้ ล่วงเลยคือเราไม่หายบั๊กเลยทำไงดีทุกคนนะบอกเลยว่ามันไม่หายบั๊กเนี่ยดูดิได้อยู่ได้อยู่โอเคไปฮึบโอ้โอ้โอ้ยังไงยังไงเท่าไหร่โอ้โหทุกคนอุ้ยทุกคนดูเงิน ทุกคนดูเงิน โอ้ my god เมื่อกี้เนี่ยยังมีเงินอยู่แค่หลักหมื่นอยู่เลยนี่ขึ้นมาเป็น30ล้านโอเครู้แล้วเทคนิคคือเราเนี่ยเวลาเรากระโดดลงมาเนี่ยเราต้องโดนสิ่งกีดขวางอะทุกคนนะโหแบบนี้ก็ดีเลยดิเห็นไหมนี่ไงทุกคน <laughs> เงินเยอะขนาดนี้อัปเกรดได้สบายเลยนี่เลยโอ้โหแบบไม่ต้องกลัวตังค์หมดเลยทุกคนแต่จะบอกว่าไอ้ตรงกระดูกเนี่ยอัปเกรดยังไงมันก็ไม่สิ้นสุดนะเนี่ยไอ้ตรงแบบว่าส่วนหัวเนี่ยไปถึงระดับ16แล้วนะนี่ดูแล้วแบบว่าใช้เงินเยอะมากโอ้โหมันมีที่สิ้นสุดไหมเนี่ยอัปเกรดจนแบบว่าเงินไม่พอเนี่ยตรงส่วนกะโหลกอะเมื่อกี้คือแบบว่าตกใจมากที่เราเนี่ยได้เงินเยอะขนาดนั้นนะทุกคนนะมาอีกรอบนึงทุกคนนะมาดูกันปึ๊บเหมือนกับว่าต้องพยายามโดดให้แบบว่าโดนสิ่งกีดขวางเฮ้ย อุ้ยไม่โดนอ่ะเมื่อกี้คือจะบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ค่อยดูท่า <laughs> ท่าสวยมาเอาใหม่นะทุกคนนะเหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเราไม่ค่อยโดนสิ่งกีดขวางไงเงินก็เลยไม่เยอะตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่10ล้านมาดูกันว่าในรอบนี้จะได้เพิ่มมาเป็นกี่ล้านฮึบโดนไหม โอ้โหไม่ค่อยโดนเท่าไหร่อุ้ยเดี๋ยวนะก็เหมือนกับว่าก็เพิ่มไม่เยอะทุกคนนะโอ้โหมาอยู่ที่จังหวะปะเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าอยู่ที่จังหวะการกระโดดลงมานะคือแอบงงว่าทำไมตอนนั้นเนี่ยเงินเยอะขนาดนั้นอีกรอบนึงอีกรอบนึงในรอบนี้มาดูกันพยายามกระโดดให้โดนสิ่งกีดขวางปุ๊บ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 โอ้เอาอีกไปอีกยังไปได้อีก <laughs> ยังไปได้อีก <laughs> ยังไปได้อีกอย่าเพิ่งหยุดไปอีกโอ้โหทุกคนคือจะบอกว่ามันต้องแบบทีเดียวอะเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้คือแบบว่าเราฟุกมากเลยทุกคนเราได้มา30ล้านเราฟุกมากเลย <laughs> แต่ว่าพอลงมากระโดดอีกรอบหนึ่งนี่คือ30ล้านดูหายากแล้วก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวเราแบบว่าลองมาใช้สิ่งนี้ดีกว่าเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันมีเหมือนกับว่าเป็นนิวเคลียร์นะก็ต้องใช้ Robux แต่เราอยากลองดูว่าถ้าเกิดเราใช้แบบกระโดด tower นี้มันจะบึ้มไหมเพราะว่ามันคือนิวเคลียร์นั่นเองทุกคนนะตอนนี้เราซื้อนะตอนนี้เราซื้อแล้ว เนี่ยแล้วมันก็บอกว่าเราได้โอ้ อ๋อมันก็ว่าเป็นการแบบว่าบึ้มไงบึ้มแบบกระโดด tower แล้วทุกคนก็ตุยนะแล้วก็มาเกิดพร้อมกันอยู่ตรงนี้ <laughs> ก่อนจะไปก็มาทำการกระโดดอีกรอบนึงดีกว่าเพราะว่าเรานั้นอยากได้เงิน30ล้านอีกไม่รู้ว่าในรอบนี้เนี่ยจะได้อีกป่ะนะคนนะมันอยู่ที่จังหวะด้วยอ่ะโอเคมาดูกันปึ๊บไม่โดนอะไรเลย อุ้ยโอ้โหตกด้วยตกด้วยโอ้จะบอกว่าแม่ได้น้อยมากทุกคนนะได้อะไรได้ 8,000 เหรอเมื่อกี้นี้โอ้โหแล้วที่เราได้30ล้านมานั้นมันคืออะไรมันคืออะไร